สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้เราจะมาเขียนใบคะแนนนะในกีฬาแบดมินตันกันนะคะว่าเวลาคนที่เป็นคนกรอกคะแนนในใบใบกรอกคะแนนเนี่ยเขาจะต้องเขียนอย่างไรเนาะวันนี้เดี๋ยวเราจะมาลองเขียนไปพร้อมๆกันนะคะอ่ะอย่างแรกดูองค์ประกอบก่อนนะด้านซ้ายมือนะคะจะเป็นชื่อการแข่งขันเนาะตรงนี้ครูจะสมมุติขึ้นมานะคะชื่อการแข่งขันก็คือกีฬาภายในมพนะประเภทหญิงเดี่ยวคู่ที่หนึ่งวันที่สิบสองสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เวลา สิบนาฬิกานะคะฝั่งขวามือเนี่ยจะเป็นสนามสนามที่หนึ่งผู้ตัดสินกับกรรมการเนาะตรงนี้ครูจะไม่ได้เขียนไว้นะคะแล้วก็เวลาการเริ่มการแข่งขันเนี่ยจะเป็น สิบนาฬิกานะคะเวลาจบการแข่งขันกับระยะเวลาในการแข่งขันเนี่ยตรงเนี้ยครูจะยังไม่เขียนนะคะเพราะว่าเรายังไม่ได้เริ่มทำการแข่งขันนะลูกขนไก่คือลูกขนไก่ที่ใช้ในการแข่งขันเนาะทีนี้เรามาลองเขียนกันดูเลยว่าต่อไปจะต้องเขียนอะไรเนาะก่อนเรื่องการการแข่งขันเนี่ยเราจะต้องทำการเสี่ยงก่อนเสี่ยงเพื่อเลือกฝั่งเนาะสมมติว่า A เสี่ยงชนะเนาะ A เลือกฝั่งขวาถ้า A เลือกฝั่งขวานะคะ A เราก็เขียนสัญลักษณ์ตัว R ไว้นะคะ A เลือกฝั่งขวา B ก็จะต้องอยู่ฝั่งซ้ายเขียน L เนาะทีนี้ตารางด้านล่างเนาะจะเป็นตารางการเขียนคะแนนแหละดูที่ช่องแรกช่องยาวนะเราจะเขียนชื่อของนักกีฬาเนาะ A กับ B ชัดเจนอยู่นะ A กับ B นะคะสังเกตสองช่องเนี่ยสองช่องบนที่ครูเขียนตัว A เนี่ยจะเป็นสีขาวเนาะสองช่องล่างจะเป็นสีทึบนะคะทำไมถึงมีสองช่องแต่ครูเขียนแค่ A นะช่องล่างเนี่ยไว้สำหรับการแข่งขันประเภทคู่นะคะจะเขียนชื่อของของผู้ร่วมทีมของแต่ละทีมไปนะคะอ่ะเราเขียนแล้ว A กับ B เนาะเกมแรก B เป็นคนเสิร์ฟถ้า B เป็นคนเสิร์ฟเราจะเขียน S ไว้ตัว S ไว้นะคะในช่องนี้ A เป็นคนรับเราจะเขียนตัว R ค่ะช่องต่อไปจะเป็นการเขียนคะแนนและเนาะเราจะสังเกตจะมีเส้นทึบกั้นไว้หนึ่งเส้นเนาะเส้นทึบกั้นไว้หนึ่งเส้นหลังจากเนี้ยจะเป็นการเขียนคะแนนแล้วเนาะช่องแรกเราจะเขียนศูนย์ ศูนย์ไว้ก่อนเลยนะคะศูนย์ ศูนย์พอศูนย์ ศูนย์เสร็จเริ่มการแข่งขัน ลูกแรก A เด็กหญิง A ได้หนึ่งแต้มเราก็เขียนเลยเลขหนึ่ง หนึ่งแต้ม ลูกอ่าลูกที่สอง A ก็ยังได้อยู่สองคะแนนเนาะสมมติ A ได้มาเรื่อยๆเลยสามคะแนนสี่คะแนน ห้าคะแนนเนาะแต่ลูกต่อไปเนี่ย B เป็นคนได้คะแนนเนาะ B ก็จะได้หนึ่งคะแนนนะคะหนึ่งคะแนนของ B เราจะไม่เขียนตรงนี้นะไม่เขียนช่องช่องหนึ่งคะแนนที่ตรงกับของของเด็กหญิง A นะคะเราจะขยับมาเขียน ช่องถัดมาของของของ A เลยสมมติ A ได้ห้าคะแนนเขียนตรงนี้เนาะพอ B ได้หนึ่งคะแนน B จะมาเขียนต่อจากช่องนี้เลยหนึ่งคะแนนนะ สองคะแนนก็เขียนมาสามคะแนน สี่คะแนนต่อไปเนาะเกมเริ่มกลับมาพลิก A ได้คะแนนที่หกใช่ไหมเพราะว่า A เนี่ยได้ห้าคะแนนไปแล้วเนาะคะแนนต่อไปของ A จะเป็นหก อ่าเขียนต่อจากคะแนนเขียนต่อจากช่องที่ B ได้คะแนนนะคะก็หก เจ็ดเนาะแปด เก้า สิบเนาะในกรณีที่ A ตีได้คะแนนมาเรื่อยๆเนาะลูกที่สิบเอ็ด เราจะทำการพักหนึ่งนาทีเนาะไม่ว่าเด็กหญิง A หรือเด็กหญิง B ได้ลูกที่สิบเอ็ดก่อนกันจะทำการ พัก การแข่งขันหนึ่งนาที ค่ะให้นักกีฬาพักได้หนึ่งนาทีครบหนึ่งนาทีทำการแข่งขันต่อ A ก็ยังได้ลูกคะแนนลูกที่สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดจบการแข่งขันเพราะว่าอะไร แบดมินตันใครได้ยี่สิบเอ็ดคะแนนก่อนเป็นผู้ชนะเนาะในเกมนี้ A เป็นผู้ชนะนะคะแล้วยังไงต่อเราจะทำการเว้นหนึ่งช่อง วิธีการเว้นเราจะทำการขีด ช่องนี้ไว้นะเพื่ออะไรเพื่อที่เราจะรวมคะแนนในช่องต่อไปรวมคะแนนอย่างไรนะเกมแรก A ชนะกี่คะแนน ยี่สิบเอ็ดคะแนนต่อ B ได้กี่คะแนนต่อสี่นั่นเอง เกมที่หนึ่ง A ชนะยี่สิบเอ็ดต่อสี่นะคะจบไปแล้ว เราต้องทำการวงคะแนนไว้ด้วย เพื่อเป็นสัญลักษณ์ว่าคะแนนอยู่ตรงนี้ในเกมแรกนะคะเกมที่สอง เราเขียน A กับ B ไว้เหมือนเดิมนะทีนี้ใครจะเป็นคนเสิร์ฟเนาะเรามาดูที่เกมแรกค่ะ ใครเป็นคนชนะ เกมต่อไปคนนั้นจะได้เป็นคนเสิร์ฟเกมแรก A เป็นคนชนะใช่ไหมเกมที่สอง A ก็จะได้เป็นคนเสิร์ฟเขียน S นะ B เป็นคนรับเขียน R ช่องคะแนนช่องแรกเขียนศูนย์ ศูนย์เหมือนเดิม อ่ะ เกมที่สองครูขอยกกรณีที่ คะแนนอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดเลย ยี่สิบเอ็ด ต่อ ยี่สิบ เห็นไหม เห็นชัดเจนไหมอ่ะ ยี่สิบเอ็ดต่อยี่สิบนะคะ นักเรียนสังเกตไหมว่าช่องมันจะหมดแล้วเนาะ เราจะทำการเว้นหนึ่งช่องเหมือนเดิม เพราะว่าอะไร เพราะว่าเกมนี้ A ชนะแล้วเนาะ A ได้ยี่สิบคะแนนก่อน A ชนะ เว้นหนึ่งช่องในการขีดเหมือนเดิม แต่ทีนี้ครูคะ หนูจะรวมคะแนนเหมือนเกมแรกยังไงในเมื่อช่องมันหมดแล้วนะ นักเรียนทำการขึ้นช่องใหม่ ตรงนี้นะ ด้านนี้ เขียนเลยว่า A ชนะ ยี่สิบเอ็ด ถูกไหม เขียนเลย ยี่สิบเอ็ด ต่อ ยี่สิบ นะ ทำการวงไว้เหมือนเดิมนะคะ อ่า ในกรณีที่สอง ตารางสิ้นสุดให้นักเรียนขึ้นช่องใหม่ได้เลยเนาะ ถ้าตามหลักความเป็นจริงเนี่ย A เนี่ยชนะไปแล้ว เด็กหญิง A ชนะไปแล้ว เพราะว่าอะไร แบดมินตันชนะสองในสามเกมนะคะ แต่ทีนี้ครูขออนุญาตยกมาอีกหนึ่งกรณีนะคะ ในกรณีที่เกิดการดิวเนาะ อ่ะ เขียนเลย A B อ่ะ ใครชนะ ใครต้องเป็นคนเสิร์ฟในเกมที่สาม ดูเหมือนเดิมเนาะ เกมที่สอง A เป็นคนชนะ เกมที่สาม A ก็ต้องเป็นคนเสิร์ฟ เขียนเลย S กับ R เหมือนเดิม ศูนย์ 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 นะคะ เกมที่สามครูขออนุญาตยกกรณีเมื่อเกิดการดิวนะ การดิวคะแนนเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อคะแนนอยู่ที่ ยี่สิบ ต่อ ยี่สิบ นะคะ ยี่สิบ ต่อ ยี่สิบ จะทำยังไงต่อไปเนาะ ช่องหมดพอดีขึ้นช่องใหม่นะคะ เกิดการดิวเกิดขึ้นให้นักเรียนขึ้นช่องใหม่ ขีดหนึ่งขีดเท่านั้นเนาะ ขีดกั้นกลางหนึ่งขีดนะคะ อ่ะ พอเกิดการดิว เล่นอย่างไรให้ชนะเนาะ วิธีการเล่นคือใครได้สองคะแนนก่อนเป็นผู้ชนะนะคะ ยี่สิบต่อยี่สิบแล้วทำการขีดหนึ่งช่อง อ่า ขีด ไม่ขีดในลักษณะนี้นะ ขีดเส้นเดียวพอเนาะ อ่ะ ยี่สิบต่อยี่สิบ ต่อไป เด็กหญิง A ได้ลูกที่ยี่สิบเอ็ด เด็กหญิง B ก็ตามมาเป็นลูกยี่สิบเอ็ดเหมือนกัน แต่เด็กหญิง B ได้ลูกที่ยี่สิบสองและยี่สิบสามนะคะ ห่างแล้วสองคะแนน เห็นไหม B ห่างจาก A สองคะแนน เพราะฉะนั้นเกมที่สาม B เป็นคนชนะนะคะ ชนะแล้วยังไงต่อ ทำเหมือนเดิม เว้นหนึ่งช่องโดยการขีด ขีดไปเลย เขียนคะแนน B ชนะ ยี่สิบสาม ต่อ ยี่สิบเอ็ด คะแนน วงไว้เหมือนเดิม อ่า วงไว้เหมือนเดิม เรียบร้อยนะ ทีนี้เราลองขึ้นมาดูข้างบนว่าเราจะเขียนคะแนนด้านบนอย่างไรนะคะ เราดูเลยที่เราวงไว้เกมที่หนึ่ง A ชนะ B ยี่สิบเอ็ด ต่อสี่ เขียนเลย ยี่สิบเอ็ด ต่อ สี่ เกมที่สอง B เกมที่สองดูตรงนี้ B ก็ยังแพ้ A อยู่เนาะ ในเกมที่สอง A ชนะ B ยี่สิบเอ็ด ต่อ ยี่สิบ คะแนนนะคะ ตามหลักความเป็นจริง ใครชนะแล้ว A ชนะแล้วนะคะ แต่ด้วยความที่ครูอยากยกสถานการณ์จำลองขึ้นมาอีกหนึ่งอย่างเนาะ ครูขออนุญาตเขียนคะแนนลงไปด้วยเลยเนาะ ในเกมที่สาม B เนี่ยชนะ A ในคะแนนที่ ยี่สิบสาม ต่อ ยี่สิบเอ็ด เมื่อนักเรียนเขียนคะแนนตรงนี้เสร็จแล้วให้นักเรียนทำการวงไว้เลย วงไว้ เนาะ วงไว้ว่าคะแนนอยู่ตรงนี้ละกันนะคะ ทีนี้จบการแข่งขันแล้ว สมมุติว่า เวลาในการแข่งขันเนี่ย กินเวลาถึง กี่โมงดี ไปถึงบ่ายอ่า เที่ยงแล้วกัน เที่ยงจุดศูนย์ศูนย์ นจุด รวมเวลาในการแข่งขันกี่ชั่วโมง สองชั่วโมงใช่ไหม สองชั่วโมงเนี่ยเราจะไม่เขียน สองชั่วโมงนะ เราจะเขียน หนึ่งร้อยยี่สิบ นาที นะคะ เราจะไม่เขียนเป็นชั่วโมงเนาะ เราจะเขียนหน่วยเป็นนาทีนะคะ ไม่ว่าจะกี่ชั่วโมงก็ช่างเราจะต้องแปลงมาเป็นนาทีนะ อ่ะ นักเรียนอาจจะงงว่าครูคะแล้วเกมที่สามถ้าเกิด ยี่สิบ ยี่สิบ เนี่ย ช่องมันไม่ได้หมด จะต้องเริ่มช่องใหม่ไหม ไม่จำเป็นนะคะ ไม่จำเป็นเนาะ สมมุติว่า อ่ะ สมมติครูขออนุญาตเขียนเพิ่ม A กับ B อันนี้คือจบไปแล้วนะ อันนี้คือยกให้ให้นักเรียนมองอีกมุมหนึ่งได้อย่างชัดเจนเนาะ ดิวที่เท่าไหร่ ยี่สิบ ต่อ ยี่สิบ ตารางไม่ได้หมดค่ะครู หนูทำยังไงต่อ ขั้นกลาง ขั้นกลางเหมือนเดิม ทำเหมือนเดิมเลยนะ แล้วก็เริ่มที่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม B ชนะขีด รวมคะแนน ยี่สิบสาม ต่อ ยี่สิบเอ็ด วง อ่า ในกรณีที่ ตารางยังไม่หมดนะคะ อ่ะ นักเรียนคงจะมองเห็นภาพชัดเจนขึ้นนะคะ ในการเขียนคะแนนในกีฬาแบดมินตันนะ เดี๋ยวเราไปชมคลิปการแข่งขันจริงกันเลย แล้วก็เดี๋ยวจะให้นักเรียนทุกคนเนี่ยลองเขียนใบคะแนนนะคะ ก็วันนี้สวัสดีค่ะ